เมื่อโลกเปลี่ยน ผู้คนเปลี่ยน และตัวคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ มีคำตอบเดียว ซึ่งพร้อมให้คุณสัมผัสกับคำว่าเปลี่ยนที่เด่นชัดเกินกว่าใคร กับธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิตให้กับผู้คนมากมาย เปลี่ยนจากความฝันให้กลายเป็นความจริง เปลี่ยนจากความไม่แน่นอนให้กลายเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืน เปลี่ยนจากความล้มเหลวให้กลายเป็นความสำเร็จ จอยน์แอนด์คอย ธุรกิจขายตรงโมเดิร์นเทรดหนึ่งเดียวของไทยที่ผนึกพลังผสานความต่างของหลากหลายช่องทางธุรกิจ ทั้งธุรกิจขายตรง ธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจค้าส่ง ธุรกิจอีคอมเมิร์ซซึ่งตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้คนในการย่างก้าวไปสู่ความสำเร็จที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยนวัตกรรมการตลาดที่เหนือชั้นที่เปลี่ยนรายจ่ายมาเป็นรายรับ เปลี่ยนคำว่าลูกค้ามาเป็นคู่ค้าร่วมธุรกิจ เปลี่ยนคำว่าเป็นไปไม่ได้มาเป็นโอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพที่โดดเด่นและหลากหลายกว่าหมื่นรายการให้เลือกสรรในร้านสะดวกซื้อ JC Shop ทั่วประเทศที่เปลี่ยนมูลค่าสินค้ากลับคืนมาเป็นความคุ้มค่า เปลี่ยนต้นทุนของทุกๆการจับจ่ายสินค้ากลับคืนมาเป็นกำไรที่เก็บเกี่ยวได้จากผลตอบแทนในการใช้สินค้าดีมีคุณภาพแล้วบอกต่อและซื้อซ้ำ พร้อมมีเครื่องมือและระบบรองรับการทำงานที่ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสด้วยระบบ e-wallet กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในการบริหารจัดการธุรกิจออนไลน์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนทุกนาทีในการดำเนินชีวิตของคุณให้เป็นการต่อยอดทางธุรกิจแบบเรียลไทม์ และวันนี้พบกับที่สุดแห่งบริการทางธุรกิจออนไลน์ JC M-Commerce ที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนให้สามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้แบบเต็มรูปแบบทั้งการซื้อขายและการชำระเงิน เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้เป็นร้านค้าสะดวกซื้อชวนคนง่าย สะดวกสบาย จ่ายเงินได้ทันที มีความแข็งแกร่งของระบบฝึกอบรมในการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพที่เปลี่ยนความไม่รู้ให้กลายเป็นผู้รอบรู้ เปลี่ยนมุมมองความคิดจากลบให้กลายเป็นบวก เปลี่ยนความหวังความเชื่อให้เป็นพลังที่สร้างผลลัพธ์ความสำเร็จที่เป็นจริงขึ้นมาได้ และนี่คือแบบอย่างของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง
ด้วยความที่ว่าเราเองเนี่ยเป็นหลักของครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็นอะไรที่ดูแลครอบครัว ก็เลยไม่สามารถที่จะทำงานเหมือนคนอื่นได้ เนื่องจากครอบครัวมีภาระหนี้สินเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราทำงานเหมือนกับเด็กทั่วไปไม่ได้
ครับเราทำธุรกิจขายตรงกับ J&C ช่วงแรกเลยเนี่ยก็ไม่ต่างขายตรงทั่วๆไปนะครับแต่ของเราเนี่ย เรื่องแรกคือมีสินค้าตัวเดียวนะครับแล้วเราก็เริ่มทำธุรกิจด้วยประสบการณ์ที่ไม่มีทั้งคู่นะฮะแล้วก็อายุน้อยทั้งคู่บางทีเราไปเสื้อผ้าเก่าๆก็มีคนดูถูกเราว่าคุณทำธุรกิจอะไรทำไมคุณไม่เหมือนนักธุรกิจเลยนะฮะเหมือนกับชาวนามากกว่าเวลากินก็มีเงินแค่ส่วนหนึ่งที่เหลือ 30% ก็เอามากินใช้ในครอบครัวเพราะนั้นเนี่ย ก็เพื่อนก็จะล้อนะครับว่าเจอที่ไหนก็เจอแต่ร้านชัยศรีหมี่เกี๊ยวนะครับเพราะว่าเราเห็นว่ามันอยู่ข้างทางแล้วมันใกล้สุดแล้วเราก็คิดว่ามันต้นทุนมันต่ำที่สุดกินพออิ่มไปเฉยๆนะครับธุรกิจเครือข่ายของ J&C คือธุรกิจที่ มอบโอกาสนะครับคือเน้นในเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับคน คนทุกคนส่วนใหญ่แล้วจะปฏิเสธสินค้าทั่วๆไปอาจจะเลือกบางสินค้าบางรายการหรืออาจจะปฏิเสธบางรายการ แต่คนทุกๆคนในโลกใบนี้ไม่มีใครปฏิเสธอาชีพเราต้องการอาชีพอะเราไม่ต้องการซื้อสินค้าเราไม่ต้องการเครือข่ายแต่จริงๆแล้วคือต้องการอาชีพไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่บริโภคสินค้า นะฮะแต่บริษัทจอยคอยตอนนี้มีสินค้ามากมายมหาศาล นะครับมีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นอย่างช่วงแรกที่เราใช้ก็คือเครื่องมือที่เราเรียกว่า e-wallet ของท่านประธานนะครับที่ออกแบบมาเพื่อให้เรากระจายสินค้าแล้วก็สามารถคีย์งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับเราก็เริ่มลงทุนที่น้อยก่อนท่านประธานบอกว่ามีเงินเท่าไหร่เราก็แค่สต็อกของของเราไว้เพื่อที่เราจะสามารถคีย์เองแล้วก็ทำให้เขาเห็นตรงนั้นเลยไม่ต้องวิ่งเข้าสาขานี่คือความสะดวกในการทำให้ลูกค้าได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะลูกค้าเห็นภาพเห็นว่าธุรกิจ เครือข่ายมันสามารถจับต้องได้จริงๆนะครับ
ในสมัยเด็กเนี่ยผมก็เป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมจะติดเกมออนไลน์มากนะครับก็คือกินนอนเนี่ยนอนหน้าคอมพิวเตอร์เลยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองได้ก็คือเมื่อเจอ2วิก็คือ1วิกฤตกับ2ก็คือวิสัยทัศน์ช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งวิกฤตและวิสัยทัศน์เข้ามาในชีวิตผมพอดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่จะพูดเสมอเลยว่าเปลี่ยนความคิดนะลูกชีวิตจะเปลี่ยน ด้วยความที่ว่าพอผมมีปัญหาในเกมแล้วผมก็เลยหักดิบตัวเองเลยคือเลิกเล่นเกมคนที่ทำ MLM แทบจะทุกคนเลยอะจะประสบปัญหาว่าต้องเข้าสาขาทุกอาทิตย์ต้องเข้า center ต้องไป ส่งยอดสมัครแต่ด้วยการที่ว่าพอเรามีระบบ e-wallet เนี่ยจอยน์แอนด์คอยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคีย์ยอดสมัครเองได้สั่งซื้อสินค้าเองได้ส่งของให้ลูกค้าเองได้เพราะมีบริการจัดส่งสินค้าถึงที่บ้านไอ้ตรงเนี้ยผมเลยมองว่าจอยน์แอนด์คอยเนี่ยเป็นจุดที่แตกต่างกว่า MLM เจ้าอื่นคือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่ใช้งานจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าออนไลน์เนี่ยหลายคนจะกลัวตรงที่ว่า พอทำไปแล้วเนี่ยองค์กรเนี่ยมันโตแต่มันโตไม่สุด คือมัน keep คนไม่อยู่พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมทำเนี่ยผมก็ต้องทำให้มันครบกระบวนการทั้ง loop คือสร้างได้ต้องเอามารักษาได้ แล้วก็ต้องสอนให้เขาขยายเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมทำออนไลน์เนี่ยทุก 3 เดือนผมจะมีการจัดงานแคมป์ เพราะผมเชื่อว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับคนภายในองค์กรเนี่ยมันจะช่วยเป็นตัวยึดเหนี่ยวให้คนเนี่ยยังคงอยู่กับเราและไม่ไปไหน ในส่วนของ M-Commerce นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันของบริษัทนะครับที่บริษัทเนี่ยได้คิดค้นแอปพลิเคชันตัวนี้เพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้สั่งซื้อสินค้าเนี่ยผ่านระบบมือถือเนี่ยได้ง่ายขึ้น โดยบริษัท จอยน์แอนด์คอย เนี่ยก็ได้มีการเอารายการสินค้าของบริษัทนะครับเอามาใส่ในแอปพลิเคชันนี้ ต่อไปเนี่ยคุณสามารถที่จะมีองค์กรได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็นักธุรกิจแต่ละคนเนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็สั่งซื้อสินค้าที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จอยน์แอนด์คอยเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์นักธุรกิจรุ่นใหม่ทุกคนครับ
แผนการตลาดของบริษัท จอยน์แอนด์คอย คอร์ปอเรชั่น จำกัด จอยน์แอนด์คอย ธุรกิจขายตรง Modern Trade ที่สร้างงานและอาชีพ Job and Career ด้วยหลากหลายช่องทางในการสร้างงานสร้างรายได้ เพียงคุณเริ่มต้นธุรกิจด้วยการสมัครเป็นสมาชิกด้วยเงินเพียง 450 บาท คุณก็จะมีรายได้จากช่องทางต่างๆ ดังนี้ รายได้จากการค้าปลีกที่มีกำไรส่วนต่าง 20-45% ได้มาจากส่วนลดค่าแนะนำคะแนน RV รายได้เป็นส่วนลดจากการซื้อสินค้าที่ถูกลงด้วยคะแนน EP ที่ได้มาจากการบริโภคทั้งในแผนรายวัน Balance Team และในแผนรายเดือน Twin Network รายได้จากทุกครั้งที่ซื้อสินค้าจะได้คะแนน PV เก็บสะสมไว้เพื่อนำไปคำนวณผลตอบแทน รายได้จากแผนรายวัน ซึ่งสามารถสร้างรายได้สูงสุดไม่เกินวันละ 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจ รายได้จากแผนรายเดือน ซึ่งคำนวณรายได้จากการซื้อส่วนตัว และรายได้จากการซื้อของทีมลึกลงไปถึง 30 ชั้น รายได้จากค่าบริหารรายเดือน จากการขึ้นตำแหน่งบริหารการตลาด ฝ่ายสมาชิก MDP โดยคิดจาก 4.5% ของ PV รวมทั้งหมด ในระบบของแผนรายวัน Balance Team ในแต่ละเดือนจ่ายตามสัดส่วนของตำแหน่ง รายได้จากโบนัสรายไตรมาสเมื่อขึ้นตำแหน่ง MDP แผนรายเดือน Twin Network จ่ายทุก 3 เดือน คิดที่ 10% กับรายปี จ่ายทุกสิ้นปี คิดที่ 6% ของ PV รวมแผนรายเดือน Twin Network จ่ายตามสัดส่วนของตำแหน่ง รายได้จากกองทุนท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 2% เพียงคุณซื้อสินค้าจาก จอยน์แอนด์คอย เท่ากับคุณได้เริ่มต้นสะสมคะแนน โดยแปลงทุกรายจ่ายที่เกิดจากการซื้อสินค้าให้เป็นรายรับตามแผนการตลาด ด้วยสินค้าที่มีให้เลือกที่หลากหลายนับหมื่นรายการ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกระดับ ที่สำคัญ จอยน์แอนด์คอย ยังให้คุณค่าที่มากกว่า เมื่อคุณซื้อสินค้ากับเรา เพราะสินค้าทุกรายการจะมีคะแนน PV RV SV และ EP ซึ่งจะทำให้ทุกการใช้จ่ายได้ส่วนลดกลับคืนมา หรือมีรายได้ที่ปันผลมาจากการซื้อนั่นเอง และยังช่วยให้คุณสามารถแนะนำคนให้เข้ามาเป็นสมาชิกได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยโครงสร้างแผนการตลาดในการให้ผลตอบแทนซ้อนกันถึง 2 แผนครับ เริ่มจากแผนรายวัน Balance Team ที่ใช้สร้างและขยายองค์กร ตามด้วยแผนรายเดือน Twin Network ที่ใช้ในการสร้างประโยชน์จากองค์กรที่มีอยู่ด้วยการบริโภคซ้ำของผู้บริโภคหรือสมาชิกภายใต้องค์กรของท่าน ซึ่งให้ผลตอบแทนแบบหลายชั้นหรือ Multi Level ลึกลงไปถึง 30 ชั้น ทั้งสองแผนหลักจะช่วยให้ท่านสร้างรายรับจากการสร้างการขยายองค์กร และจากการบริโภคสินค้าซ้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง พร้อมๆกับมีเครื่องมือหลากหลายช่องทาง ที่ช่วยให้การสร้างองค์กรของท่านประสบความสำเร็จได้โดยง่ายดายและรวดเร็วยิ่งขึ้น ลองมาดูตัวอย่างการสร้างรายได้จากการบริโภคกันง่ายๆนะครับ เมื่อมีการสะสมคะแนนจากการบริโภคครบ 3,825 คะแนน PV โดยไม่จำกัดระยะเวลา ก็จะมีคุณสมบัติการเป็นผู้จำหน่ายระดับทอง หรือ Gold Distributor ซึ่งสามารถมีโอกาสสร้างรายได้ทั้งจากแผนรายวันและแผนรายเดือน โดยคะแนน 3,825 คะแนนดังกล่าว จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ 425 PV แรก จะนำไปคำนวณในแผนรายเดือนโดยอัตโนมัติ Twin Network และอีก 3,400 PV จะนำมาคำนวณในแผนรายวัน Balance Team ขณะเดียวกันครับ การเปิดศูนย์ธุรกิจที่ 2 ของสมาชิกภายใต้รหัสเดิมนั้น สามารถทำได้โดยไม่คิดค่าสมัครเพิ่ม เพราะในแต่ละรหัสจะสามารถเปิดศูนย์ธุรกิจได้มากถึง 15 ศูนย์ธุรกิจ สมาชิกสามารถสร้างเครือข่ายโดยแนะนำสมาชิกติดตัวเพียง 2 คนในฝั่งซ้ายและฝั่งขวา หรือเรียกว่าสร้าง 2 สายงานต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ ส่วนสมาชิกที่สมัครเข้ามาทีหลังจะนำไปต่อยังชั้นถัดไป ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการช่วยเหลือทีมงานในการสร้างองค์กร โดยคะแนนที่เกิดขึ้นจากการซื้อสินค้าของแผนรายวันภายใต้องค์กร จะถูกส่งขึ้นไปสะสมเพื่อนำไปคำนวณผลตอบแทนให้ในทุกๆลำดับชั้นโดยไม่จำกัดจำนวนชั้น ไม่ว่าทีมงานฝั่งซ้ายหรือทีมงานฝั่งขวามีคะแนนรวมกันครบทุกๆ 3,400 PV จะนับเป็น1หน่วย ถ้าหากทีมงานฝั่งซ้ายมี1หน่วยและทีมงานทางฝั่งขวามี1หน่วย ระบบจะทำการจับคู่จ่ายฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยทุก1คู่ระบบจะจ่ายผลตอบแทน 1,000 บาท เรียกแผนจับคู่จ่ายแบบนี้ว่าแผนรายวันหรือ Balance Team โดยระบบจะมีการประมวลผลแสดงรายได้ที่ได้รับทุกวัน และเงินจะโอนเข้าบัญชีภายใน 3 วัน หลังจากที่แสดงผลให้ทราบ ยกตัวอย่างเช่น วันไหนระบบสามารถจับคู่คะแนนได้ 8 คู่ ผลตอบแทนของท่านจะแสดงผลในวันรุ่งขึ้น 8,000 บาท และ 3 วันถัดไปก็ได้รับผลตอบแทน 8,000 บาท โอนเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ การจับคู่จ่ายในแผนรายวัน หน่วยคะแนนที่เกิดขึ้นในฝั่งซ้ายและขวาไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกันในวันเดียว หากคะแนนทางฝั่งไหนมาก่อน ก็จะถูกเก็บไว้เพื่อรอจับคู่กับอีกฝั่งในวันต่อๆไป โดยไม่มีการกำหนดทั้งระยะเวลาหรือจำนวนชั้น แต่จะมีการจำกัดรายได้ที่ได้รับต่อวัน คือไม่เกินวันละ 15,000 บาท หรือ 15 คู่ และเมื่อครบ 15 คู่แล้ว ระบบจะเริ่มต้นสะสมคะแนนใหม่อีกครั้ง ดังนั้น หากทุกวันมีคะแนนใต้องค์กรฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตั้งแต่ 51,000 PV ขึ้นไป หรือเท่ากับ 15 คู่ ก็จะสามารถทำรายได้สูงถึงวันละ 15,000 บาท หรือเท่ากับ 450,000 บาทต่อเดือน หรือ 30 วัน ต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ ซึ่งรายได้จากแผนรายวันดังกล่าว ไม่ต้องรักษายอด เพียงแต่เป็นผู้จำหน่ายระดับทอง หรือ Gold Distributor เท่านั้น ก็มีสิทธิ์รับรายได้ไปตลอดชีวิตหากมีผลงานใหม่เกิดขึ้น และส่งมอบเป็นมรดกรายได้นี้ไปยังทายาทได้ครับ ที่สำคัญ ถ้าดูจากเงื่อนไขในแผนรายวันนั้น สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ 450,000 บาทต่อเดือน จนถึงรายได้สูงสุดที่ 6,750,000 บาทต่อเดือน หรือมีรายได้ต่อปีถึง 81 ล้านบาท มาถึงในส่วนของผลตอบแทน รายได้รายเดือนจากแผนรายเดือนหรือ Twin Network ซึ่งถือเป็นการสร้างรายได้ที่มาจากการบริโภคซ้ำรายเดือนของตัวท่านเองและจากเครือข่ายของท่านลึกลงไปถึง 30 ชั้น ดังนั้นแม้ว่าการขยายเครือข่ายในองค์กรจะขยายเพียงข้างเดียวก็ยังสามารถสร้างรายได้จากแผนรายเดือนด้วยเช่นกัน ผลตอบแทนจากยอดการบริโภคส่วนตัวของแผนรายเดือนมีผลตอบแทนเป็นส่วนลดในการบริโภคอีก 30% สำหรับการบริโภคส่วนตัวที่มีคะแนนเกิน 425 PV ถึง 850 PV และส่วนลดในการบริโภคให้อีก 50% สำหรับการบริโภคส่วนตัวที่มีคะแนนเกิน 850 PV ขึ้นไป เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะหากคุณมีการบริโภคต่อเนื่องและมีคะแนนส่วนตัว 850 PV อย่างต่อเนื่องย้อนหลังในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาติดต่อกัน ก็จะนำมาคำนวณคุณสมบัติเพื่อได้ส่วนแบ่งทางการตลาดในกองทุนจากแผนการบริโภคของกลุ่ม หรือ Party Plan Fund ที่คิดผลตอบแทน 5% จากแผนรายเดือนทั้งหมดในระบบของเดือนสุดท้ายมาแบ่งเฉลี่ยให้กับผู้มีคุณสมบัติดังกล่าวโดยเฉลี่ยเท่าๆกัน สำหรับผลตอบแทนจากยอดการบริโภคของทีมจากแผนรายเดือน โดยคิดคำนวณแบบทบขึ้น หรือ Roll up 30 ชั้น จากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 30 คำนวณให้ชั้นละ 2% จากยอดซื้อของสมาชิกใต้องค์กรที่มีคะแนน 1 ถึง 425 PV และคำนวณต่อเนื่องให้อีก 1% ของยอดการบริโภคที่เกิน 425 PV ขึ้นไป อย่างไรก็ตาม การที่จะสามารถได้รับรายได้จากแผนรายเดือนนั้น ต้องมียอดการบริโภคส่วนตัวในเดือนนั้นๆ ครบ 425 PV ขึ้นไป ดังนั้นครับ หากนำมาคิดคำนวณพื้นฐานในองค์กรใต้ล่างของคุณทั้งหมด ถ้ามีการบริโภคซ้ำสินค้ากันทุกคน และในแต่ละเดือนทุกคนในองค์กรใต้ล่าง มีการบริโภคกันทั้ง 30 ชั้น ก็จะทำให้เกิดรายได้จากการบริโภคได้สูงจนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว จะเรียกว่าเป็นเสมือนโบนัสจากการบริโภคทั้งได้สินค้าฟรี และมีกำไรก็ว่าได้เลยครับ ขณะเดียวกันสำหรับการขึ้นตำแหน่งเพื่อรับค่าบริหารรายเดือน นอกจากการสะสมคะแนนเพื่อจับคู่จ่ายในแผนรายวันแล้ว คะแนนทั้งหมดยังจะสะสมนับคะแนนขึ้นตำแหน่ง MDP เพื่อรับค่าบริหารรายเดือนได้อีกด้วย ซึ่งค่าบริหารรายเดือนนั้นคำนวณจาก 4.5% ของคะแนนทั้งระบบของทุกๆสายงาน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แล้วนำมาเฉลี่ยให้กับศูนย์ธุรกิจที่รับตำแหน่ง โดยแบ่งเป็นสัดส่วนซึ่ง M หรือ Manager ได้ 1 ส่วน D หรือ Director ได้ 3 ส่วน และ P หรือ President ได้ 7 ส่วน ซึ่งการขึ้นตำแหน่งดังกล่าวนี้ ไม่ต้องรักษายอดเพื่อรักษาตำแหน่ง และที่สำคัญคือตำแหน่งดังกล่าวสามารถสืบทอดเป็นมรดกทางธุรกิจให้กับทายาทได้อีกด้วย เกณฑ์การขึ้นตำแหน่งมีดังนี้ครับ ตำแหน่ง Manager หรือ Manager Balance Team ในแผนรายวัน ต้องมีคะแนนสะสมทางฝั่งซ้ายและขวาครบ 600 หน่วย 1 หน่วยเท่ากับ 3,400 PV ก็จะได้คุณสมบัติการดำรงตำแหน่ง Manager ตำแหน่ง Director หรือ Director Balance Team ในแผนรายวัน ต้องมีคะแนนสะสมทางฝั่งซ้ายและขวาครบ 1,800 หน่วย โดยคะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Manager โดยจะเป็นการสะสมคะแนนต่อเนื่อง ตำแหน่ง President หรือ President Balance Team ในแผนรายวัน ต้องมีคะแนนสะสมทางฝั่งซ้ายและขวาครบ 4,200 หน่วย คะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Director โดยจะเป็นการสะสมคะแนนต่อเนื่อง การจ่ายค่าบริหารรายเดือนจะจ่ายเป็น 2 ส่วน คือ 50% แรกจ่ายตามตำแหน่งโดยไม่มีเงื่อนไข ส่วนอีก 50% หลังจะจ่ายให้กับผู้ที่มีรายได้ในแผนรายวันตามเงื่อนไขที่กำหนดในแต่ละตำแหน่ง ดังนั้นคนที่ขยันและสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องจะได้รับค่าบริหารรายเดือนที่มากขึ้นด้วย เช่นเดียวกับการขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือน ที่สามารถสะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่ง MDP Twin Network เพื่อรับโบนัสไตรมาส 10% และโบนัสสิ้นปีอีก 6% ของยอด PV รวมของแผนรายเดือนทั้งระบบได้อีกด้วย และยังสามารถรับรายได้สืบทอดเป็นมรดกให้กับทายาทได้เลยทีเดียว ตำแหน่ง Manager หรือ Manager Twin Network ต้องมีคะแนนสะสมในแผนรายเดือนทางฝั่งซ้ายครบ 600 หน่วย 1 หน่วยเท่ากับ 4,200 PV และคะแนนทางฝั่งขวาครบ 600 หน่วย รับโบนัสไตรมาสและโบนัสสิ้นปี ตำแหน่ง Director หรือ Director Twin Network ต้องมีคะแนนสะสมในแผนรายเดือนทางฝั่งซ้ายครบ 1,800 หน่วย และคะแนนทางฝั่งขวาครบ 1,800 หน่วย คะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Manager โดยจะเป็นการสะสมคะแนนอย่างต่อเนื่อง รับโบนัสไตรมาสและโบนัสสิ้นปี ตำแหน่ง President หรือ President Twin Network ต้องมีคะแนนสะสมในแผนรายเดือนทางฝั่งซ้ายครบ 4,200 หน่วย และคะแนนทางฝั่งขวาครบ 4,200 หน่วย คะแนนจะนับต่อจากที่ได้ตำแหน่ง Director โดยจะเป็นการสะสมคะแนนอย่างต่อเนื่อง รับโบนัสไตรมาสและโบนัสสิ้นปี โดยโบนัสไตรมาสหรือโบนัสทุก 3 เดือน คิดจาก 10% ของยอด PV ของแผนรายเดือนทั่วโลกรวม 3 เดือน และโบนัสสิ้นปีคิดจาก 6% ของยอด PV แผนรายเดือนทั้งปี ส่วนจำนวนหุ้นคิดจากจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้จำหน่ายที่ขึ้นตำแหน่ง MDP ทั้งหมดรวมกัน และนอกจากผลตอบแทนมากมายที่มอบให้ท่านตามแผนการตลาดของ จอยน์แอนด์คอย แล้ว ยังมีเครื่องมืออื่น ๆ ที่สามารถช่วยให้คุณได้ผลตอบแทนหลากหลายทาง เช่น JCM Shop รถโมบายเคลื่อนที่ที่สามารถมีบริการการซื้อการขายและการจ่ายสินค้าที่สะดวกทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้ได้ประโยชน์ผลตอบแทนจากการให้บริการเติมเงิน ชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ นอกจากนี้ยังมีระบบ e-wallet ที่จะช่วยให้คุณได้ชำระค่าใช้จ่ายและซื้อสินค้าได้ตลอดเวลา ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภค นักธุรกิจ หรือต้องการเปิดสาขา ร้านค้า หรือนำสินค้าเข้ามาเป็นผู้ร่วมค้ากับบริษัท ทั้งหมดนี้เราเชื่อเหลือเกินว่า ด้วยเครื่องมือที่หลากหลายที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ที่ร่วมค้ากับบริษัท สามารถประสบความสำเร็จได้จากการออกแบบที่ชาญฉลาด ที่ตอบสนองทุกความต้องการ บนแพลตฟอร์มนี้ที่ทำให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จโดยง่ายและรวดเร็ว และนี่คือคำตอบของโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ แบบง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นครับ หากคุณมีความกล้าที่จะเปลี่ยนและกระโดดหนีจากกรอบเดิมๆของธุรกิจขายตรงทั่วไป เพื่อเปลี่ยนชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งและมั่นคง ที่นี่คือหนทางที่ทำให้คุณค้นพบคุณค่าและโอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบในการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ไปสู่ความสำเร็จได้เพียงแค่คลิก ชีวิตก็เปลี่ยน จอยน์แอนด์คอย MLM Digital Solution นวัตกรรมรูปแบบธุรกิจขายตรงแนวใหม่ที่ช่วยให้คุณสำเร็จได้อย่างง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัส